สวัสดีครับ สวัสดีอีกครั้งครับเพื่อนๆ พบกับโด่งเช่นเคยนะครับ วันนี้เรายังอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นครับ และวันนี้นะครับโด่งและผองเพื่อนจะพาทุกคนนะครับ ไปชมเส้นทางแล้วก็วิวตลอดเส้นทางการท่องเที่ยวของญี่ปุ่นนะครับ เนื่องจากว่าทริปนี้นะครับเป็นทริป Japan ของเรานั่นเองนะครับเพื่อนๆโด่งเลยตั้งใจว่าอยากพาทุกคนนะครับไปชมถนนหนทางของญี่ปุ่นแล้วก็วิวต่างๆนะครับ การเดินทางด้วยรถยนต์ในประเทศญี่ปุ่นนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้อย่าลืมติดตามกันต่อนะครับกับ EP ที่ 3 ที่ญี่ปุ่นนะครับ
ก่อนที่เข้าไปสู่เนื้อหาและสาระนะครับ ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนอย่างเป็นทางการจาก SIA สยามอินเตอร์การประมูล ง่ายๆ ใครๆก็ประมูลได้ มีรถมือ 2 มากกว่า 4,000 คันต่อเดือนเลย จะซื้อไปใช้ก็ได้ หรือว่าจะซื้อไปขายก็ดี ขั้นตอนการประมูลง่ายๆ สบายๆ ไม่ยุ่งยาก ผมฝากลิงก์ไว้ให้ตรง description ใครอยากจะได้รายละเอียดในเรื่องของตัวรถมือ 2 ในเรื่องของตัวสินเชื่อ ก็สามารถกดลิงก์เข้าไปติดต่อสอบถามในส่วนของรายละเอียดรถมือ 2 ได้เลยนะครับ แนะนำที่ SIA สยามอินเตอร์การประมูลนั่นเองฮะ
วันนี้นะครับเราก็เริ่มออกเดินทางจากเมืองโทยามะนะครับ ปลายทางวันนี้วบจะพาเราไปพักที่เมืองอะไรนะครับ
นาโกย่า
นาโกย่านะครับ ตลอดเส้นทางของวันนี้จะเป็นยังไงนะครับ วันนี้เราเริ่มออกเดินทางด้วยสะพานสีเขียวๆนะครับ แล้วก็ตลอดเส้นทางของวันนี้กับจุดท่องเที่ยววันนี้จะเป็นยังไง อย่าลืมนั่งรถชมวิวไปด้วยกันนะครับ เช้าวันนี้นะครับก่อนออกเดินทางก็ต้องเติมน้ำมันกันก่อนนะครับเพื่อนๆอันนี้คือราคาน้ำมันตามป้ายที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับ การเติมน้ำมันที่นี่จะมี 2 ประเภทใช่ไหมวอล์กก็คือแบบเติมเองกับแบบมีพนักงานเติมให้
ใช่
ราคาแบบเติมเองก็จะถูกกว่า นี่พนักงานเติมน้ำมันของเขานะครับ ในการเดินทางท่องเที่ยวที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับ สิ่งที่เราเห็นมากที่สุดก็คือรถสไตล์แบบนี้นะครับ หรือว่าที่ญี่ปุ่นเขาเรียกว่ารถ K car นะครับ บ้านเราอาจจะมี city car นะครับ อาจจะมี eco car แต่ว่าที่นี่จะมี K car นะครับ ซึ่ง รถเคคาร์ที่เนี่ยเป็นที่นิยมมากๆนะครับ เครื่องยนต์จะอยู่ประมาณ 600 ซีซี ซึ่งจะเป็นรถที่ขับมากเจอบ่อย แล้วก็โดยส่วนมากเนี่ยเราจะเห็นแต่ว่าบ้านเราไม่ค่อยเห็นนะครับ ผมก็ไม่แน่ใจว่าทำไมบ้านเราไม่ได้นำเข้ารถเครื่องยนต์ขนาด 600 ซีซีหรือว่าเคคาร์จากญี่ปุ่นไปขับที่นู่นนะครับ ไม่แน่ใจเรื่องของภาษีหรือการจดทะเบียนหรือเปล่า แต่ที่เนี่ยต้องบอกว่าไปที่ไหนก็เจอทุกที่เลยครับ ก่อนออกเดินทางท่องเที่ยวนะครับ สไตล์เราก็ต้องแวะคาเฟ่กันนะครับ ซึ่งคาเฟ่ตรงนี้เป็นคาเฟ่ริมทะเลเลยครับเพื่อนๆเดี๋ยวลงไปชมกันนะครับว่า วิวตรงนี้จะสวยแค่ไหนแล้วก็กาแฟที่จะเป็นยังไงเดี๋ยว ตามเข้าไปในร้านกันนะครับ ก่อนเข้าไปในร้านนะครับ เดี๋ยวมาชมวิวคาเฟ่ริมทะเลของประเทศญี่ปุ่นกันก่อนนะครับเพื่อนๆนี่ อันนี้เป็นวิวริมทะเลเลยนะครับ วันนี้อากาศตอนเช้านะครับ พยากรณ์อากาศเขาบอกต่ำสุดที่ 9 องศา แต่สูงสุดกลับเป็น 28 องศานะครับ ก็แปลกดีเหมือนกันนะครับ อ้าว นี่เรามาเจอใครเนี่ย ลียองเจ ตอนนี้นะครับเราก็อยู่ในคาเฟ่นะครับ ชื่อว่าเบไซด์คาเฟ่ที่ ริมทะเลประเทศญี่ปุ่นนะครับ แต่ว่าไฮไลท์ก็คือว่าเราไม่สามารถบันทึกภาพข้างในได้นะครับ เราถามเจ้าของร้านที่นี่ว่าทำไมถึงห้ามบันทึกภาพนะครับ ไม่อยากให้ภาพของร้านคาเฟ่ที่นี่ออกไปสู่ที่อื่นเหรอ สิ่งที่เราได้คำตอบก็คือเขาไม่อยากให้ร้านเขา เป็นร้านที่เป็นโซเชียล เป็น worldwide แต่ว่าเขาอยากให้ร้านเนี้ยเป็นเหมือนร้านลับ เหมือนเป็นสิ่งที่ต้องมาดูด้วยตัวเอง
Rare shop
ใช่เป็นเหมือน rare item ของ coffee ที่คุณต้องมาดูด้วยตัวเอง ไม่ใช่ดูผ่านโซเชียลหรือว่าดูผ่านภาพถ่ายที่อื่น เขาก็เลยไม่ให้บันทึกภาพภายในร้านนะฮะแต่ว่า ในความรู้สึกผมอะผมรู้สึกว่าการทำแบบเนี้ยมันเป็น คอนเทนต์ใหม่ๆนะแล้วก็เป็นสิ่งที่ผมรู้สึกว่าเออมันก็จริงนะ ถ้าเมื่อไหร่ที่ ใครอยากจะเห็นคาเฟ่ที่เนี่ยต้องมาเห็นด้วยตัวเอง ไม่สามารถเห็นบนภาพถ่ายได้ ผมว่าแนวคิดแบบนี้ก็เป็นแนวคิดอีกแบบหนึ่งที่โอเคมากนะครับ เราก็เลยไม่สามารถบันทึกภาพข้างในได้ แต่ว่า บรรยากาศข้างนอกเนี่ยเราบันทึกได้ปกติเลยครับเพื่อนๆเพราะฉะนั้นใครอยากมาที่นี่คือ rare item ของที่นี่เลยครับ
อันที่น่าเสียดายนะครับผมขนาดนั้นคือเขาทาเทยามะหรือ Japan L ซึ่ง
อืม
เรามาถูกที่แล้ว แต่ว่าเรามาผิดเวลาหมอก
อ๋อ
มันบังทิวทัศน์ไม่ใช่ PM 2.5 เหมือนเมืองไทยนะ
อ๋อ
ไปทางนู้นนะครับผมทางนู้น
ทางนู้นที่เป็นเทือกเขาอยู่ไกลๆตรงนู้นนะ
จริงๆเรามองด้วยตาเห็นนะ แต่กล้องมันอาจจะบันทึกไม่เห็นผมว่าผมมองเห็นเลย
มันเห็นลางๆอ่า
ไม่ผมใส่แว่นกันแดดเลย เลย
จริงๆถ้ามองไปถึงเทือกเขานู้นได้มันจะวิวสวยมากกว่านี้
ใช่
เราเข้ามาในเมืองแล้วนะครับ หลังจากออกจากคาเฟ่แต่ว่าสิ่งที่โด่งอยากให้เพื่อนๆเห็นตอนนี้ก็คือ ยังมีซากุระหลงเหลือบางจุดนะครับ แล้วก็ถนนในเมืองในลักษณะแบบนี้เนี่ย ต้องบอกเลยว่า ในความรู้สึกเรารู้สึกว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะครับ แต่ว่าจริง ๆ แล้วสิ่งที่เพื่อนๆเห็นในภาพตอนนี้ก็คือเป็นถนนในเมืองปกติเลยครับ ซึ่งมีซากุระแบบนี้แล้วก็ให้ feel เหมือนถนนท่องเที่ยวเลยครับ สิ่งที่ดีอีกอย่างหนึ่งนะครับ ถ้าเพื่อนๆทุกคนได้มาทานราเมงที่นี่นะฮะเขาจะมีกิ๊บนะครับ แล้วก็มียางมัดผมแบบนี้ไว้บริการผู้หญิงนะครับ แล้วก็มีผ้ากันเปื้อนเนี่ยสำหรับคนที่กินไม่ระวังนะครับ อันนี้คือความใส่ใจอย่างหนึ่งของประเทศญี่ปุ่นนะครับ ถ้าเราพูดถึงโชว์รูมขายรถที่ญี่ปุ่นนะครับ เราก็จะเคยได้ยินเรื่องราวว่าเฮ้ยมันมีโชว์รูมของ การขายรถที่ญี่ปุ่นเนี่ยเป็นโชว์รูมขนาดเล็กนะ เล็กมากเขาไม่ได้แบบใหญ่เหมือนที่บ้านเราอะไรครับ แต่ว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยโชว์รูมการขายรถที่ญี่ปุ่นเนี่ยมีทั้งขนาดเล็ก ขนาดกลางแล้วก็ขนาดใหญ่ เล็กเนี่ย โวบเล่าให้ฟังว่าเล็กเนี่ยเล็กถึงขนาดแบบไหนนะโวบ
เป็นตึกแถวแล้วก็เป็นมีแค่เซลล์แคตตาล็อกวางไว้ครับ
เป็นตึกแถว คือ
ไม่มีรถตัวอย่างให้ดู
มีแค่เซลล์กับแคตตาล็อกนะครับ แล้วไม่มีรถตัวอย่าง แต่ว่าเมื่อสักครู่ที่เราขับผ่านมาเราเห็นว่าโชว์รูมโตโยต้านะครับเป็นโชว์รูมขนาดใหญ่เลย เพราะฉะนั้นเนี่ย เรื่องราวที่เราเคยได้ยินมาเราก็จะได้เห็นกับตาแล้วนะครับ ว่าเขามีโชว์รูมขนาดใหญ่แล้วเมื่อสักครู่เนี่ยบันทึกภาพไม่ทันก็เป็นโชว์รูมของ Lexus ซึ่ง ขวามือ Mercedes-Benz นะครับ ก็คือโชว์รูมก็มีรถโชว์นะครับ แต่ว่าไม่ได้ใหญ่มากแต่โตโยต้าเมื่อสักครู่เลยใหญ่มาก แต่ถ้าย้อนกลับไปที่ Lexus นะฮะที่บันทึกภาพไม่ทันเนี่ยคือโชว์รูมมันใหญ่มากจริง ๆ แล้วก็ถ้าเป็นของโตโยต้าเนี่ยเขาจะมีแบบ
ใหญ่กว่าโตโยต้าสองเท่า ของโคโรล่า โตโยเป็ด
มี โตโยเป็ด
โตโยเป็ดเมื่อก่อนโตโยเป็ดจะเป็นก่อนโตโยต้าเป็นโตโยเป็ดครับผมโตโย PET แต่ว่าคือผมไม่รู้ว่าออกสำเนียงถูกป่ะเดี๋ยวคนไทยมักเรียกว่าโตโยเป็ด
อ๋อ อ๋อ แล้วก็มีโตโยต้า
อ่า โตโยต้ามีโคโรล่าแล้วก็โตโยเป็ดที่ผมเห็นนะเป็น segment ที่เขาแยกไปข้างหน้าแต่ถ้าเป็นยี่ห้ออื่นก็จะเป็นของ
ยี่ห้อนั้นๆเลย
ใช่อย่างซ้ายมือนี่ฮอนด้าเนี่ยก็ดูนะครับผม
อ๋อ อ๋อ นี่ครับ อันนี้โชว์รูมฮอนด้านะครับ ซ้ายมือตรงนี้ แต่ว่าถ้าเมืองเล็กๆเนี่ย ที่เราขับผ่านมาเราเห็นแล้วว่าโชว์รูมเขาไม่ได้สวยแบบนี้นะครับ เป็นตึกแถวเลย แล้วก็ไม่มีรถด้วยนะครับ เพียงแต่ว่า พอจะสั่งซื้อเข้าไปสั่งซื้อที่นั่นได้ แล้วเขาจะส่งรถไปที่นั่นแล้วก็ไปรับรถที่นั่นนะครับ ใน EP ที่1นะครับ ที่เราเดินทางไปที่หมู่บ้านที่มีออนเซ็นนะครับ เราจะเห็นว่ามีป้ายสัญลักษณ์ที่เขาบอกว่า เป็นจุดของการจอดรถเพื่อจะใส่โซ่ที่ล้อนะครับ แต่ว่า มันก็จะมีคนที่เขาเลือกที่ จะใช้โซ่ เวลาที่หิมะตกหนักถูกไหมแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ญี่ปุ่นเขาใส่ใจมากๆก็คือเรื่องของยางใช่ไหมครับผม
ครับผม
มันเป็นยังไงนะยางไอเรื่องของยางตรงเนี้ย
มันเป็นยางที่ใช้สำหรับหิมะนะผมไม่แน่ใจว่าภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า studdless หรือเปล่านะคือใน บางพื้นที่ของญี่ปุ่นเนี่ยครับ จะมีบังคับเลยว่า ตั้งแต่เดือนพฤศจิกาไป ถึง เดือนปลายเดือนมีนาอะไรอย่างเงี้ยคือบังคับให้ใส่ยางที่ใช้สำหรับหิมะเลยถึงบางครั้งหิมะไม่ตกอ่ะ ก็ตำรวจก็บังคับใช้นะครับใช้คำว่าตำรวจบังคับใช้เลยว่าทุกคนจะต้องใส่ซึ่ง มันก็มีคนที่ไม่ได้ใส่ยางหิมะถ้าตำรวจพบเห็นหรือว่าเกิดอุบัติเหตุอะไรเงี้ยก็จะมีเรื่องกฎหมายแรงอย่างเช่นไม่ใส่แต่ตำรวจพบเจอยังไม่เกิดอุบัติเหตุอย่างเงี้ยเขาอาจจะไม่ให้เราใช้รถ ที่ ใช้ยางธรรมดาต่อคืออาจจะต้องให้รถมาลาดหรืออะไรประมาณนี้เลยครับผมแล้ว
คือ ถ้านั่นถ้าแปลว่าถ้าเราใส่ยางธรรมดาแล้วเกิดขับรถไปแล้วเกิดอุบัติเหตุ บางทีประกันอาจจะไม่เคลมเลยก็ได้
ไม่เคลมแน่นอนครับว่าคุณเพราะคุณทำผิดกฎหมาย
อ่า นั่นแปลว่า เขาจะไม่เหมือนเราบางทีที่บ้านเราคือเอ้ยใช้ยางจนหมดอายุใช้ยางจนดอกหมดแล้วค่อยเปลี่ยนแต่ที่คือ
อ่า
บางฤดูกาลเขาบังคับให้ใช้ยางเฉพาะฤดูกาลเลย
คือญี่ปุ่น คนที่มีรถนะครับผมจะมียางสองชุดเลย
อ๋อคือมียางสองชุดไปเลยอ๋อ
ใช่ก็คือยางที่ใช้สำหรับหิมะแล้วก็ยางปกติ ยางหิมะก็คือจะใช้สำหรับหิมะหรือว่าเวลาบางที
อ๋อ
มันเป็นถนนเป็นน้ำแข็งนะครับผม
อ่า
พอตกกลางคืนปุ๊บจากน้ำมันก็กลายเป็นน้ำแข็งอะไรเงี้ยซึ่งยางหิมะเนี่ยมันจะใช้สำหรับเหมาะสำหรับถนนพื้นถนนประเภทนี้
อ่า ตามถนนหนทางนะครับ เราก็จะเห็นว่าจะมีจุดให้เปลี่ยนโซ่เป็นระยะระยะนะครับ นั่นแปลว่าถ้าช่วงไหนที่หิมะตกหนักเนี่ยเขาจะไม่ให้จอดรถตามริมถนนจุดไหนก็ได้นะครับเนื่องจากว่าเขาจะมีความอันตรายนะครับเราจะเห็นเลยครับซ้ายมือตรงนี้นะครับ
อ่าซ้าย
ก็เป็นจุดเปลี่ยนโซ่ นั่นแปลว่า ถ้า คุณจอดริมถนนนะครับ แล้วเปลี่ยนโซ่คือโดนตำรวจจับแน่นอนครับ เพราะว่าต้องเข้าจุด service ที่เขามีให้เท่านั้นนะครับ ถนนช่วงนี้นะครับก็คือเป็นถนนที่อยู่ใน ช่วงของเมืองฮิดะ เราก็จะได้เห็น feel ของถนนที่เป็นภูเขาสูงๆนะครับ แล้วก็ต้นไม้ใหญ่ แล้วก็มีbackground สวยๆที่เป็นภูเขาขนาดใหญ่โอ๊ตไม่แน่ใจว่าภูเขาข้างหน้ามันมีชื่อไหมหรือเป็นเทือกเขาอะไรที่มันมี น้ำแข็งปกคลุมอยู่ด้านบน
ทะเทยามะ
อ๋อ ตั้งแต่ขับรถเที่ยวญี่ปุ่นตั้งแต่วันแรกนะครับ ตอนนี้เราอยู่ในอุโมงค์ที่ คิดว่าน่าจะยาวที่สุดตั้งแต่เราเจอมานะครับ แต่ผมไม่แน่ใจว่าน่าจะมีอุโมงค์ที่ยาวมากกว่านี้หรือเปล่า แต่ว่าตอนนี้ที่โด่งบันทึกภาพให้ทุกคนได้ชมก็คืออุโมงค์เนี้ย มีความยาวไม่ต่ำกว่า 10 กิโลนะครับ จุดพักรถที่นี่นะครับ บนทางด่วนของญี่ปุ่นที่เราเดินทางขึ้นมาเนี่ย คือ จุดจอดรถเขาชัดเจนมากนะครับ คือจุดจอดรถของรถยนต์นะครับ ก็คือโซนนี้แล้วก็จุดจอดรถของมอเตอร์ไซค์คือมีร่มให้ด้วยนะครับ ดีมากๆ แล้วก็ต้องบอกว่าความสะอาดที่นี่คือสุดๆเลยครับ อย่างเมื่อสักครู่เนี่ยเราเดินเข้าห้องน้ำปุ๊บหลังจากเราเข้าห้องน้ำเสร็จเราเดินออกมานะฮะคือแม่บ้านเดินสวนเข้าไปเลย แล้วทำความสะอาดเดี๋ยวนั้นเลยครับเพื่อนๆสะอาดมากจริงๆห้องน้ำนี่คือแบบไม่มีกลิ่นเลยฮะ จุดนี้นะครับเป็นจุดที่เป็นเส้นทางการลงทางด่วนที่ เมื่อสักครู่เรากำลังขับวนมาเนี่ยผมรู้สึกว่ามันเป็นเส้นทางลงทางด่วนที่ดู unseen มากนะเนื่องจากว่าเป็นเส้นทางวนแบบคดเคี้ยวเลยครับเขาจะค่อยๆวนลงมาเนื่องจากว่า ทางด่วนที่เราวิ่งอยู่บนเขาเนี่ยเป็นทางด่วนที่สูงมากๆนะครับการลงจากทางด่วนก็ต้อง วนลงแบบนี้ฮะเป็นวงกลมแล้วเราเนี่ยฮะข้างบนคือจุดที่เราเริ่มวนลงมาเห็นไหมฮะ
หน้าข้างบนเนี่ย ข้างบนนะครับ
คือแค่จุดนี้จุดเดียวเนี่ยในการลงทางด่วน
1 กิโล
ต้องใช้งบประมาณเยอะมากๆแต่ว่าเขาก็ทำนะเพราะว่ามันเป็นความปลอดภัยของการเดินทางอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ดีของประเทศญี่ปุ่นนะครับ เมื่อสักครู่บนทางด่วนเราจะเห็นว่า เป็นเส้นทางที่วิ่งทะลุภูเขานะครับคือเขาเจาะอุโมงค์อย่างเดียวเลยแต่ว่า บนเส้นทางภูเขาแบบนี้ก็จะเป็นมีเส้นทางที่วิ่งลัดเลาะกับตามไหล่เขาไปเหมือนประเทศเราเหมือนกันนะครับแต่ว่าเป็นจุดที่ลงไปยังสถานที่ท่องเที่ยวหรือว่าเมืองเล็กๆที่เราจะเดินทางแต่ถ้าเป็นเมนหลักเนี่ยเขาจะเจาะถนนเจาะอุโมงค์อย่างเดียวเลยครับ
ซากุระขวามือ
โอ้ต้นซากุระขวามือต้นใหญ่มาก
ซ้ายมือเนี่ยพี่
แล้วก็จะมีจุดท่องเที่ยวแบบนี้นะครับจุดพักรถแบบนี้ที่เป็นร้านอาหารมีห้องน้ำแล้วก็ทุกจุดนะครับที่สามารถจอดรถและพักรถพักคนได้เนี่ยมีห้องน้ำครบทุกจุดเลยครับที่ญี่ปุ่น ทุกครั้งนะครับที่มีการซ่อมแซมหรือว่าก่อสร้างในจุดต่างๆของญี่ปุ่นเนี่ย สิ่งที่สำคัญเราจะเห็นเลยครับว่า เขามองเรื่องความปลอดภัยกับ safety เนี่ยคือสุดๆเลยฮะเห็นไหมตรงเนี้ย ถ้าเขาเอากรวยมาตั้งเฉยๆก็ได้แต่เขาต้องเอาถุงมาตั้งเพื่อเป็นความปลอดภัยอีกชั้นหนึ่งของคนทำงานนี่คือความใส่ใจนะครับ ในทางตรงกันข้าม บางครั้งเขาไม่ต้องทำถึงขนาดนี้ก็ได้แต่ผมเชื่อว่าสิ่งหนึ่งที่ดีที่สุดก็คือเขามองความปลอดภัยของทั้งคนที่ใช้รถและก็คนที่ทำงานณจุดนั้นครับ เมื่อสักครู่เนี่ย ก่อนเราขับรถผ่านเข้ามาเราจะเห็นว่าจะมีเหมือนป้ายไฟครับ คือมันเป็นไฟเขียวไฟแดงแบบ เฉพาะจุดก็คือ มันไม่ใช่แค่เตือนนะ เขาโชว์ไฟแดงว่า ไปไม่ได้แล้วเมื่อสักครู่ที่เราขับผ่านมาคือขึ้นเป็นไฟเขียวว่าจุดเนี้ย เริ่มผ่านได้แล้วอะไรเงี้ยฮะคือความใส่ใจมันมีถึงขนาดนั้นเลยนะครับ จุดนี้เป็นอีกจุดหนึ่งในเส้นทางนะครับที่ต้องบอกว่า ดู unseen ไม่เบาเลยครับ นี่แถวบ้านเราเรียกโค้งพับผ้า แล้วก็เมืองด้านล่างนู่นครับคือจุดหมายปลายทางวันนี้ของเรา นู่นเลยเราจะขับลงไปเรื่อยๆนะครับจนถึงจุดนู้นเลยครับ ตอนนี้นะครับพวกเราก็มาถึงที่เมืองฮิดะเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้เป็น
แล้วก็กลายเป็นว่า พอมีบ้านมา
ทัวร์ศูนย์เหรียญของเรานะครับ
เรามีแต่แบงค์เราไม่มีเหรียญ ทัวร์แบงค์ทัวร์ศูนย์เหรียญ
หมู่บ้านที่นี่นะครับ วันนี้น่าจะเหมือนมีเทศกาลอะไรสักอย่าง ผมไม่แน่ใจเหมือนกันฮะเพราะว่าเราก็แบบขับมาแบบไม่รู้เรื่องไม่ได้เตรียมตัวนะครับ no plan เลยโอ้ดูบรรยากาศโอ้ <laughs> ให้เห็นบรรยากาศแบบสดๆเลยครับ ไม่มีตัดต่อเลย ไม่มีเซตฉาก <laughs> เพราะว่าเรา no plan นะวันนี้ บ้านเมืองเขาสวยนะครับ ผมว่าแปลกตาดีเหมือนกัน ที่นี่ ที่เมืองฮิดะนะครับ จะมีทางระบายน้ำแบบนี้นะครับ รอบหมู่บ้านเลย ไม่ว่าเราจะเดินไปที่ตอกซอกซอยไหนนะครับ ก็จะมีทางระบายน้ำแบบนี้ แล้วก็ในทางระบายน้ำนะครับ มีหลายๆจุดที่เขาเลี้ยงปลาคาร์ฟไว้เลยนะครับ แต่ถ้าเป็นช่วงฤดูที่หิมะตกและน้ำเป็นน้ำแข็งเนี่ยเขาก็จะเอาปลาคาร์ฟขึ้นนะครับ แต่ว่าถ้าเพื่อนคนไหนมาในช่วงที่ไม่มีหิมะ หรือว่าน้ำเขาไม่เป็นน้ำแข็งเนี่ย จะเห็นปลาคาร์ฟแบบนี้ในท่อระบายน้ำของหมู่บ้านนี้เลยครับ ปลาคาร์ฟที่นี่โอ้โหดูตัวใหญ่มากเลยครับ ไม่ใช่ตัวเล็กๆนะครับ นี่แล้วก็เขาจะมีเป็นบล็อกๆนะครับ ก็คือเขาจะ ไม่มีเหมือนตะแกรงนะครับ เพื่อให้ปลาคาร์ฟอยู่ที่จุดใดจุดหนึ่งไม่ไปทั่วนะครับ เนื่องจากว่าเวลาที่เขาต้องจับขึ้นเนี่ย มันจะง่ายกับการบริหารนะครับเพื่อนๆแต่นี้ครับเห็นไหมฮะ นี่คือทางระบายน้ำในหมู่บ้านเลยครับ เห็นการ์ตูนที่เราอ่านอะ <laughs> วันนี้โอกาสดีมากเลยครับ เราได้มาชมงานนะครับ <laughs> โชคดีมากทั้งจังหวะแล้วก็เวลานะครับ No plan วันนี้เราได้ชมเทศกาลของดีของที่นี่นะครับ แปลกดีฮะ เป็นความโชคดีของเรามากๆ ได้เห็นจนได้
เพื่อนๆดูกันในคลิปนะครับ คือผมมาเจอจังหวะขบวนแห่พอดี แต่ไม่แน่ใจว่าเทศกาลหรือว่า
ออกเดินทางกันเรียบร้อยแล้วครับ อะไร ออกเดินทางเรียบร้อยแล้วครับ จุดหมายปลายทางต่อไปคืออะไรวบ
นาโกย่าครับผม
เมืองนาโกย่า next station นาโกย่า นี่ครับนานๆทีเราจะเห็นนะครับ ว่ามอเตอร์ไซค์วิ่งบนทางด่วน โอ้ นี่ KLR มีฟอร์ซ่านะครับ นี่ biker biker ข้างหน้ามีคัน น่าจะมาด้วยกันนะครับเนี่ย
โอ้
นานๆทีนะครับ เราถึงจะเห็นการเดินทางท่องเที่ยวญี่ปุ่นด้วยมอเตอร์ไซค์แต่ว่าก็ไม่ใช่ว่าไม่มีนะครับ ก็ยังมีอยู่บิ๊กไบค์เนี่ยที่เราเห็นบ่อยก็จะมีZX 25 นะครับตัวนั้นผมก็เห็นบ่อย แล้วก็ BMW 1200 GS ก็เห็นนะครับ อันนี้น่าจะเป็นฮาร์เลย์อันนี้เพิ่งเห็นนะครับคันแรกเหมือนกัน ทางวันนี้นะครับ เมืองนาโกย่าเราจะลงตรงนี้แล้วก็ตอนนี้ใน GPS ของเราขึ้นว่า ถนนเส้นนี้คือสีแดงสนิทเลยครับ แล้วก็คิดว่าน่าจะติดมากๆกับการลงตรงนี้ แต่เดี๋ยวพอลงจากตรงนี้ไปแล้วนะครับ การจราจรในเมืองนาโกย่าเป็นยังไง อย่าลืมติดตามนั่งรถชมรถติดไปพร้อมกันนะครับ ตอนนี้เราก็กำลังจะลงทางด่วนแล้วครับ มาถึงตัวเมืองเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก่อนอื่นวันนี้เราก็ต้องหาอะไรทานนะครับ โวบบอกว่ามาที่นี่ต้องกินอะไรนะโวบ
กินปลาไหลครับผม
ปลาไหลโวบอกว่าที่เมืองนี้ปลาไหล คือทีเด็ดเลยครับ คือจริงๆที่ญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็จะมีอาหารที่เขาเรียกว่า ดังๆอะนะ อาหารดังของเขาจะมีปลาไหลมีอะไรบ้างนะ
มีเนื้อวัววากิว
อ่า มีเนื้อวัวมีปลาไหล
ปลาไอ้นั่นน่ะไอ้ ปลากระเป้า
ปลาปักเป้า
แล้วก็อย่างอาหารทะเล สุกี้ยากิอะไรอย่างเงี้ยครับผมเป็นอาหารประจำพื้นภาคเมืองอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่ทีเนี้ยดังเรื่องอาหารที่ขึ้นชื่อดังคือปลาไหล อูนางิครับผมไม่ใช่ปลาไหลอานาโกะนะ
อ๋อที่นี่เป็นอุนางิ
ครับ
คือถ้ากินที่เนี่ยอร่อยแน่นอน
โอกาสที่กินแล้วอร่อยที่ผมกินมานะร้านที่ผมทานนะผมกล้าพูดเลยว่ามันเป็นเมืองที่ดังและร้านที่ผมกินนะคือมันอร่อยกว่าทุกร้านที่ผมกินมาทั่ว หลายๆร้านในญี่ปุ่นก็เลยอยากจะมาแล้วอยากให้ทุกท่าน แนะนำว่ามาแล้วให้ลองครับผม
มาถึงเมืองแล้วนะครับ วันนี้เราจะมา
ไม่เกี่ยว
ชิมอาหารร้านนี้ น้องบอกว่า อร่อย
อันนี้ถ้าผมแนะนำนะมันก็จะมีหลายแบบ
ต้องลอง โอ้โห
อันนี้ มันจะเป็นแบบย่างเกลือกับย่างซอส
อ่า
อันนี้ก็คือจะเป็นแบบ เป็นตัวมากับอันนี้เป็นแบบชิ้นเล็กๆคือเดี๋ยวผมอธิบายก่อนนะว่าคืออะไรไอ้แบบย่างเกลือเนี่ย มันก็คือแบบไม่มีซอสแหละทีเนี้ย
อ่า
ปกติที่เรากินกันอ่ะที่ไทยเขาจะกินมันคือมีแค่เนี้ย
อ่าอ่า
นึกออกไหมเป็นแบบเป็นชิ้นแล้วก็เป็นย่างซอส
อ่า อ่า
แต่ทีเนี้ยมันจะมีวิธีการกินแบบว่าเทซุปใส่วาซาบิใส่หอมใส่อะไรคือมันขึ้นอยู่กับการชอบแต่
อ๋อความชอบแต่ละคน
คือ ใช่แต่ว่าที่เราเคยกินกันอาจจะเป็นแค่แบบเนี้ยกินแบบเกรียนๆแบบไม่มีอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าอันนี้คือจะมีหอมมีเครื่องดองมีแบบอันนั้นผมไม่แน่ใจว่า
อ่าฮะ ไม่มีอย่างอื่นโอเค โอ้ยไอ้อันนั้นมันขูดวาซาบิเองด้วยนะน่ะ
คุณวาซาบิเองด้วยใช่แล้วรู้ไหมว่าที่คุณวาซาบิทำจากอะไรรู้ไหม
โอ้โห เออ หนังปลาฉลามโอ้โหเป็นไงความรู้ดีความรู้ดี
ถูกต้องครับ สุดยอดใช่ฮะเปิด Google เมื่อกี้เตรียมกันมาเตรียมกันมา
โธ่
ไม่แต่ร้านนี้คือที่บอกว่าที่บอกเมืองเนี่ยใช่ไหมคือมันจะมีเมนูอ่ะให้ดู
อ่าฮะ
มันคือมันจะมีเมนูอ่ะ
อ๋อ
บางหลายที่มันหลากหลายไงที่ผมบอกว่าปกติไม่งั้นเราจะเจอกับเมนูแค่อันนั้นไง
อ่าอ่าอ๋ออันนี้มันจะเป็นหลากหลายแต่ว่าเป็นเมนูปลาไหลโดยเฉพาะ
อ่า ใช่ เป็นไม่ใช่เป็นอะไรแล้วก็คือถ้าถามว่าร้านเนี้ยที่เรานำเสนอสุดคืออันเนี้ยมันจะเคลือบด้วยทอง
เออน่ากิน เฮ้ยโอ้โหอันเนี้ย limited มาก ปลาไหลเคลือบทอง
อันนี้ยังเป็นเคลือบทองเป็นทองที่ทานได้
อ๋อ
แล้วคืออันนี้ถ้าเรากินอ่ะเขาจะให้ตะเกียบเป็นของร้านอ่ะให้เป็นที่ระลึกกลับมาด้วย
โอ้โห limited มาก
อันนี้นะพี่เผื่อใครจะกินนี้ด้วย
อืม นะคะ อย่างนั้นเลย
ใช่ไม่คือบางทีบางคนชอบกินแบบนี้เสร็จปุ๊บบางคนชอบกินแบบใส่ซุปใส่อะไรอย่างเงี้ยคือ
อ่าอ่าใช่
คือ
ใช่แบบกินแบบเดียวก็
เป็นยังไงบ้างครับกับทริปวันนี้ของเราโด่งหวังว่าข้อมูลหลาย ๆ อย่างนะครับ ที่เราได้บันทึกภาพมาฝากเพื่อน ๆ ทุกคนเนี่ยจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับ แล้วก็ทำให้ทุกคนได้เห็นการเดินทางในประเทศญี่ปุ่นในหลาย ๆ มุมมองนะครับ แล้วก็วิวถนนตลอดเส้นทางของเมื่อวานนี้ น่าจะถูกใจหลาย ๆ คนเลยครับสำหรับท้ายคลิปนี้นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ผู้สนับสนุนของเรา SIA นะครับสยามอินเตอร์การประมูล ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากซื้อรถมือสองราคาไม่แพงครับ อยากประมูลรถมือสองเพื่อไปขายหรือว่าประมูลมาเพื่อใช้เอง หรือว่าจะจัดไฟแนนซ์ก็มากรอกข้อมูลนะครับ ในลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลย จะมีเจ้าหน้าที่ติดต่อกลับนะครับ สะดวกมากๆเลยนะครับเพื่อนๆสำหรับ EP นี้ต้องลาไปก่อนครับ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้หนุ่มจะพาเพื่อนๆไปชมอะไรกันบ้างในประเทศญี่ปุ่นอย่าลืมตามกันไปเที่ยวด้วยกันนะครับ สวัสดีครับ
ทุกท่านสามารถกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราได้นะคะ และอย่าลืมกดติดตามเพื่อจะได้อัปเดตเส้นทางและเดินทางไปพร้อมๆกับพวกเรา รวมไปจนถึงท่านใดที่จะสนับสนุนช่องเรานั้น ตามข้อมูลที่เราลงไว้ได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ